ใช่ไหมครับ
แต่เข้าจังหวะพอดีเข้ามันอยู่ที่
ครั้งแล้ว
มันก็พอดีไงป๊อปมันจังหวะเนี่ยมันพอดีนะมุดลูกนี้ก่อนนะพอโป๊ะมันเข้าพอดีเลยลูกนี้ก่อนลูกแรกลูกสองที่หลังเนี่ยลูกเนี่ยมันเข้าเลยแต่ถ้าเนี้ยเนี่ยลูกจังหวะเดียว
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่
จังหวะที่ทำของตอบโต้เนี่ยมีป้องกันแล้วตอบโต้
ครับ
ป้องกันต่อยมา แล้วตอบโต้หนีพอดีโป๊ะกันได้นะกับป้องกันพร้อมตอบโต้ซึ่งโป๊ะเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ปิดตัวนี้ก็โดนโชกเห็นไหม มวยที่ดี ที่ฝึกดีแล้วคือต้องสามารถป้องกันพร้อมตอบโต้ได้
อ่า
ซึ่งคู่ต่อสู้จะหนีไม่ทัน
อ่าครับผม
มันกำลังบวกกันอยู่อะ
เป็นจังหวะเหมือนเคาน์เตอร์พอดี
ถ้า 1 2 อะ กูต่อยไปพักต่อยมากูก็หนีก็ไม่โดนอยู่แล้วไงก็ไม่โดนแต่ใช้ตัวอื่นได้แต่พูดถึงตัวนั้นไม่ได้
ครับ อ่า ครับ
นั่นคือต้องมีกลที่ใช้2เท่าไหร่
อ่า
มุด2ปึ้งมาปั๊บเคย2 ก็ได้นะ
อืม โอเคครับ
มันก็ไปได้มันดักทางพอดีมันยาวแค่สั้นนั่นคืออีกแล้วอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ครับ
ปึ้งมาปั๊บเคย2เพราะมันเร็วมากเร็วจนแบบถ้าคนไม่ชำนาญเรื่องอาวุธพวกนี้มันจะมองไม่ออกเลย
ครับ
เพราะมันกระชับสั้นมากแล้วพอดีสุวรรณกับไปใช้ท่าที่เคยให้บัวขาวไว้พอดีเลยซึ่งเดี๋ยวนี้มวยไม่เคยจบเลยนะมันกลายจบแบบพยายามจบแบบเราที่เราให้ไปบางส่วนนะแล้วก็เข้าทางเพราะว่าเมื่อมวยอ้อมมามันก็เข้าทาง
อ่า ครับ อ่าครับ
ใช่ไหมการน็อกด้วยตัวศอกตัวนี้มันเข้าจุดโฟกัสพอดี
ฮะ
เต็มเหลี่ยมเต็มมุมของเขาเลยแล้วก็เห็นว่ามันมุมนั้นมันเหมือนท่าของชายาเป๊ะเลยนะซึ่งฝึกมาแล้วก็ว่าเรารู้ว่าแรงนี่มาจากไหนอย่างไรซึ่งชายาเน้นว่าการใช้แรงเนี่ยมันคือแรงจากตัวทั้งหมดเข้าไปไม่ใช่แรงเงื้อ
อืม อ่า
ชายาเรียกเงื้อด้วยการใช้เหลี่ยมและใช้น้ำหนักตัว
ครับ
มันเลยลงตัวที่มันรวดเร็วกระชับสั้นแล้วหนักหน่วง
ครับ ครับเลยครับ
มันเหมือนตัวปิดปกชกด้วยศอกมันท่านี้ถ้าคุณต่อยนี้มาปั๊บปิดก่อนทั้งทีแล้วก็อีกที
อ่า แล้วต่อย
นี่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ปิดปกไงอันนี้แค่มันปาดมันโกด
อ๋อ เป็นการปิด อันนี้เป็นอย่างนั้นชกด้วยศอกอืม
นั่นคือกลมวยแล้ว
ครับ
หลอกให้ใช้ศอกคู่ไปรับได้ศอก
อืมอ๋อโอเคปิดด้วยศอก
ปิดได้ศอกคือ มันก็อยู่ใน4ปอชายานั่นเองในพื้นฐานชั้นหนึ่งเราเลยต้องเล่นกันมุมที่มุมตัด
อืม ครับ
ไม่ใช่มุมกระแทกชน
อ่า
มันแรงจริงแต่ถ้าไม่โดนโฟกัสที่เต็มๆมันจะแค่มึนได้
ครับผมแอดทีจากเพจมวยไทยลีเจนด์ตำนานมวยไทยนะครับผมก็ได้โอกาสมาเยี่ยมเยียน kru praeng นะครับผมตำนานมวยไทยอีกท่านหนึ่งนะฮะก็เป็นอาจารย์ของแอดมินทีเองนะครับ อยากจะสอบถามหน่อยครับครูครับผมได้ดูคู่ที่เพิ่งจบไปไหมครับวันลุมพินี 81 ซุปเปอร์บอนปะทะกับโจครับ
ได้ดูคู่นี้
ได้ดูอยู่ใช่ไหมครับผมต้องบอกว่าคู่นี้ในกระแสโซเชียลรุนแรงแรงมากเลยนะครับผม
ถูกต้อง เลยต้องดูตอนเราไม่ค่อยดูเลย
ครับผมแล้วสำหรับคู่นี้ครับผมก็อย่างที่รู้กันไปว่าจบด้วยบอลชนะยกแรกด้วยศอกเนาะแต่ว่าในโซเชียลเนี่ยเหมือนมีคนแบบเหมือนออกความเห็นว่า มันเล่นแรงขนาดนั้นเลยเหรอโจนี่แบบว่าเหมือนบางคนนี่เขียนแบบกระทั่งแบบว่าบอกว่าโจล้มมวยหรือว่าทางรายการนี่ set up ว่าให้แพ้อะไรอย่างเงี้ยครับครูคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
คือจริงๆแล้วมันมองได้จากคนทั่วไปมองกันได้เพราะมันมองมุมลำบากมันชัดมันเร็วมาก
อ่า มันเร็วใช่ไหมครับ
มันเร็วแล้วมันนึกไม่ถึงว่าหนึ่งแค่ยกต้นน่ะ
อ่า
คาดหวังสูงกว่านั้นน่ะแล้วมันเห็นแล้วมุมมันใช้ลูกน็อกที่มัน
อ๋อ
ถ้าจะตาที่ไม่เซียนมองยากนะ
ครับ
แล้วคนไม่ใช่
ถ้าไม่ slow นี่ไม่เห็นเลย
เอาไม่สโลไม่เห็นเลยถ้ามองภาพมันนิดเดียวไม่ได้กระแทกจนหงายนี่
เออ ครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันแลกมุมนิดเดียวซึ่งอันเนี้ยถ้าคนเข้าใจหลักการใช้ เหลี่ยมตัวน้ำหนักตัวโดยไม่ง้างนะเรียกง้างด้วยตัวชายาเรียกงั้น
ครับ
ชกด้วยตัวน้ำหนักตัวทั้งหมดเนี่ยมันจะแรงกว่าการง้างแบบ
อ่า
พลังแขนเนี่ย
ครับ
มันไปทั้งต้นทั้งตัวไปทั้งหมดเนี่ยมันแรงเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วมันกระชับพร้อมกระตุกเสริมเนี่ยมันเร็วตรงนั้นแล้วก็แรงบวกด้วย
ครับ
อันนี้เลยมองว่าเหมือนเฉียวปั๊บเนี่ยมันดูแล้วไม่ทันหรอก
อ่า
มันเร็วมากแต่จริงๆมันแรงมาก
อืม
แรงมากแล้วก็แต่ศอกถ้าแค่หมัดยังแรงเลย
อ่าใช่เหมือนแค่โดนหมัดใช่ไหมครับอืม
เพราะมันศอกหลังนะศอกหลังนี่มันหมัดนี่มันศอกหลังนะ
ครับ
แล้วทั้งแล้วเห็นภาพบอลไหมเหลี่ยมเข้ามาทางนี้เลยเหลี่ยมเข้าทั้งตัวไม่ใช่แค่นี้นะมันพุ่งจนมืออย่างนี้เอียงเยอะเลยนะมือเนี่ยคือเต็มเหลี่ยมมากเลย
อ่า ครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วขณะที่เต็มเหลี่ยมไม่ว่า
โจ
โจก็ต่อยมาเต็มเหลี่ยมไม่ได้หนีเลยเรียกเหมือนสวนกันอ่ะเหมือนบวกอะรถชนกันอ่ะมันแรงมหาศาลแรงบวก
อ่าใช่ จังหวะบวกกันสวนทาง ครับ อืม
แล้วต้นพลังมันแรงอยู่แล้ว
อ๋อ
มันแน่น
อืม
น้ำหนักตัวปักแน่นแล้วไปส่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
อ่า
มันเข้าทางพอดี
โอเคก็หลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพเนาะว่ามันว่าจังหวะตอนน็อกมันเป็นยังไงใช่ไหมครับผมก็คือตัวโจนะครับผมพยายามที่จะต่อยท้องต่อยท้องซุปเปอร์บอลก่อนแล้วก็เปิดแล้วก็ต่อยบน
บอลจบนี้ใช่ไหมปั๊บมันกดนี้ใช่ไหม แล้วก็ลูกนี้ก็
ใช่ครับผม
ปั้งเนี่ยเข้าเลยจังหวะ
มันเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
มันให้หมดเลยถ้าบอลต่อยหนึ่งไอ้นี่ต่อยหนึ่งครั้งแล้วหนีไปต่อยใหม่เนี่ย
ใช่ครับ หมายถึงว่าถ้าต่อยแล้วก็ออกมาใช่ไหมครับ
มันก็เรื่อง แล้วโอเคแต่เข้าจังหวะพอเนี่ยเข้ามันอยู่นี่
ปั้งแล้ว
มันก็พอดีนี่ฮะ
อืม
คือเขายังเหนือวงแขนอยู่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
หลักของครูเรียกว่าเราใช้หัวหอกอันนี้ใช้ปีกกาม
เหมือน
ใช้แนวตรง
ครับ
ป้องกันแนว
เป็นเหมือนการลบหลักการลบใช่
หลักการลบ เราหลักนี้บางคนเรียกหัวหอกปีกกาเราเรียกตรงนั้นการวางศึกมันลงตรงเป๊ะเลยอ่ะแล้วพอบอลจดสไตล์นี้อยู่แล้วตอนเนี้ย
ครับ อ่า ครับผม
ไม่มีใครจดแบบนี้นี่จดสไตล์ชายาที่เคยสอนพวกเขาไปนั้นก็เลยพอใครวงนอกก็โดนแหละมันจะหมัดอะไรอ๋อตามถ้าคนเข้าใจหลักการโป๊ะหมดนะครับ
อ่า ปิดเลยใช่ อืม อืม ครับเหมือนในช่วงแรกมันจะมีจังหวะที่
ใช่ใช่ใช่
โจโดน
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับที่เหมือนจังหวะออกมาเป็นหมัดมาแล้วต่อยท้องปุ๊บแล้วจะเหวี่ยงเหมือนเดิมใช่
ปั๊บเนี่ย ลูกนี้มันตี มันตีสองนี้อ่ะโดน
ใช่ครับผมก็ยังโดน
แล้วจังหวะมันก็ถอนนิดนึงก็อาจจะโดนตรงนี้
อ่าใช่ใช่เป็นเหมือนจังหวะที่ต่อยท้องแล้วโป้งอ่า
พอปั๊บเนี่ยปั๊บเนี่ย ถ้าจังหวะเดียวกันอ่ะมีสิทธิ์เข้าลึกตรงนี้จุดปลายนะจุดปลาย
อ่าครับโดนขมับนะครับอันนี้โดน
นี่โดนเลยหน่อยก็โอเคก็มึน
อ่า แต่ว่าเห็นที่โจเขาบอกว่ามึนเหมือนกัน
ทีเดียว
อ่าก็คือเป็นมุมศอกที่
มันเลย ใช่
บอลแก้ทางมา
คือเป็นมุมที่มุมตัด
ครับ
ไม่ใช่มุมกระแทกชน
อ่า
มันแรงจริงแต่ถ้าไม่โดนโฟกัสที่เต็มๆมันจะแค่มึนได้แต่โดนแง่คางนี่ไม่แน่นะป๊อกร่วงได้
อ่า ครับ อืม ใช่
แต่จังหวะนั้นเขาหนีนิดหน่อยหนึ่งแต่ลูกสองเนี่ยมันลงตัว
อ่า ครับผม
เนี่ยคือเงี้ย
ก็เลยไม่มีความรุนแรงใช่ไหมครับแบบ
แรงมากแรงมากแรงมากๆเลยว่าไปช็อกเพราะหมัดเนี่ยสมัยเรียนครูทองท่านแบบลองเคกให้ดูบอกแค่เอาเนี้ยเนี่ยหมัดโคเคกับป๊อกเนี่ย
โอเค อืม
หัวนี่มันจะมองตีนตัวเองงั้นมันจะหาตีนเขาอะ
ครับ
ไม่กระเด็น
คือมันโดนปลายคาง
เห็นมวยสากลไหมท่านบอกว่าต่อยจนกระเด็นไม่เป็นไรแต่คุกมันต่อยเช็ดปั๊บเนี่ย
อืม
คนนั้นจะเข่าสุดเลยที่ว่าช็อต
อ๋อ มันโดนสะบัดใช่ไหมครับ
แล้วนี่มันศอกนะครับแรงมากมหาศาล
แล้วในลูกนี้ในมวยชยาเรียกท่าอะไรครับ
อันนี้เรียกตอนพื้นฐานเรียกทัดมาลา
ทัดมาลา
เรียก มีสองชื่อทัดมาลากับชกหูชกหูนอกในชกหูนอกไง
อ่า ครับ
แต่เราเรียกทัดมาลาแล้วจูบศอก
ทัดมาลาลูกไม้ทัดมาลา
จูบอันนี้จูบศอกอันนี้ทัดมาลา
เหมือนเคยสมัยก่อนที่ผมเรียนเนี่ยครูเคยบอกว่ามันเป็นการปิดปกชกด้วยศอกใช่ไหมครับ
คือมันตัวปิดปกชกด้วยศอกมันท่านี้ถ้าคุณต่อยนี้มาปั๊บปิดก่อนทั้งทีแล้วก็อีกที
อ่าแล้วต่อย
นี่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ปิดปกไงอันนี้แค่มันปาดมันโกรธ
อ๋อ เป็นการปิดอันนี้เป็นการชกด้วยศอก
นั่นคือกลมวยแล้ว
ครับ
หลอกให้ใช้ศอกคู่ไปรับได้ศอก
อืมอ๋อโอเคปิดด้วยศอก
ปิดได้ศอกคือ มันก็อยู่ในสี่ปอชยานั่นเองในพื้นฐานชั้นหนึ่งเราเลยต้องเล่นกัน
อืม อ่า
มันก็คือมันมีอยู่แล้ว มันคนละกล
อืม
การใช้วิชาเนี่ยเมื่อฝึกอาวุธเสร็จแล้วต้องวางกลเป็น
วางกลอ๋อ
ถ้าไม่วางกลคุณก็ไม่วางกระดาษคุณก็เหมือนคุณไปหวังฟุกอ่ะมันไม่ได้
อืม อันนี้ไม่ใช่แน่นอนอันนี้
คุณออกหมัดเป็นแล้วบอกว่าไปขอฟุกไม่ได้ครับ
มัน เหมือนบอลเขาตั้งใจแก้ใช่ไหมครับครู
เขาแก้มาแล้วเขาวางแผนแล้วแล้วเขารู้ว่า โจเขาชอบต่อย
อืม
ถนัดต่อยแล้วชินตรงนั้นเนี่ย
ครับ
เมื่อทีมของบอลวางแผนมันถือว่าคุณวางแผนได้ถูกต้อง
ครับ
เพราะมันแก้ระยะพอดีแต่ถ้าโจต่อยแล้วหนีไม่ได้ลูกนี้
ครับ อ่า
นั่นคือวิธีการหรือถ้าโจป้องกันเก่งๆทำด้วยป้องกันด้วยก็ตียากนะ
เป็นจังหวะที่ อ่า อ่าครับผม
สังเกตเมื่อเราต่อยเราป้องกันหมดเลยใช่ไหม auto ของเราอยู่แล้วมันคือหลักการนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดที่มันแก้พอดีแก้มาพอดี
<laughs> ครับผม ครับ อืม
อันนี้
ก็คืออยากจะให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วมันรุนแรงมากแล้วมันเป็นจังหวะที่สวนคือ
แรงครับแรงมาก
ในวิดีโอของโจกับบอลที่ชกกันคุณอาจจะเห็นแค่แบบมันเหมือนไม่โดนเหมือนอะไรแต่จริงๆมันโดนแม่นมากครับเพราะว่าพอจังหวะที่รับแล้วล่างแล้วโป้งเนี่ยมันพุ่งพอดีนะครับ
ใช่ใช่ แม่นเนาะ นิดเดียวปั๊บเนี่ยปั๊บปั๊บ เนี่ยมันแรงมากแล้วคุณหนีด้วยมันมานี้เลยไม่ใช่หนีไม่ใช่หนีนะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันต่อยแบบ
มันตั้งใช่ครับตั้งใจต่อยด้วยโป้ง
ยกคู่นะ ปั๊บเนี่ย นี่เลยมันก็แรงแล้วแรงนี่ไม่ใช่แค่นี้มันต่อยโป๊ะเนี่ยมันแรงตรงนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า
มันแรงตรงนี้
คืออันนี้คือแค่แบบยืนอันนี้น้ำหนักตัวครูไม่เยอะนะครับ
เพียงแค่ ต้อง น้ำหนักเขาต้อง70 กว่าครูแค่ 60เนาะแต่จริงแค่ทิ่มไม่เฉยยังกันแบบกระเด็นเลยไม่ต้องพูดถึงนะแต่นี่มันกระตุกแบบแรงเงี้ยกระตุกด้วยมันก็ยิ่งแรงดิมันกระตุกเข้าแต่มันกับว่าไม่ต้องพูดถึงกระเด็นแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ อืม นี่ฮะใช่ครับ อืมโอ้ย แรงครับ โอ้
มันทั้งตัวชนอ่ะ
เนี่ย ใช่ครับและอันนี้เป็นแรงบวกด้วย
มันใช้แรงด้วย แรงบวกชนกันรับรองแล้วบวก
แรงบวกด้วย ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันแรงนะครับคือมาลองคือโอเคคุณไม่ได้โดนเองอาจจะไม่รู้แต่ว่าคือคนโดนเนี่ยมันมึนมาก
หนักมาก คือถ้ามองเนี้ยดูนะมันเหมือนแรงนะ
อ่า
มันเหมือนแรงนะเนี่ยไม่กระเด็นนะแต่ดูได้ไงคุณกระเด็นอ่ะเพราะมันแรงชนทั้งตัวไง
อ่าใช่ครับไม่กระเด็น อ่า ครับ
มันทื่อๆไม่ใช่แรงฟาด
อืม มันง้างมันไม่ได้
ไม่แรงมันแค่แรงแขนไง
หมายความว่าแรงกว่ามันอ่าใช่ครับ
มัน ดูแรงเพราะมันง้างไกลๆคุณดูมันแรงไหมแต่คุณไม่สะเทือนนะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ก็น็อกเหมือนกันแต่ไม่แรงเท่าแต่นี่มันแค่อยู่แค่นี้แล้วยกไป
อ่า
เนี่ยคุณกระเด็นได้
อืม อ่า
เนี่ยคือแรงใช้เนี่ยก็ใช้มวลตัว
มันคือน้ำหนักตัว
หนักตัวบวกอัตราเร่งความเร็วของเราเนี่ยมา
อืม
ผสมแรงชน
โอเคครับ <laughs> แรงจริงแรงจริง
แรงจริงอันนี้แรงแน่นอน
แรงจริงกับคือในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นแล้วว่าศอกบอลยังแตกเลยขนาดศอกบอลที่เป็น
นั่นแหละ ถูกต้อง
คนศอกยังแตกอ่ะ
ขนาดโดนจุดไม่ได้แข็งนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่
แรงมาก
ยังแตกเลยมันแรงมากนะครับ
อันนี้น่าเห็นแล้วก็ถือว่าโอเคเป็น เราเหมือนวิจารณ์หรือให้ความรู้เรื่องของ ศิลปะมวยไทยอย่างหนึ่งที่คนไทยควรศึกษาให้ลึกขึ้น
ครับผม อ่า
เป็นมุมนี้ไม่ได้วิจารณ์ใครเก่งไม่เก่งทุกคนมีสิทธิชนะแพ้ได้อยู่แล้ว
ครับผม ใช่ใช่
อยู่การแก้เกมโจก็เก่งบอลก็เก่ง
ครับ
อยู่ที่การแก้เกมกันมา
อืม
มันทุกอย่างถ้าเราแก้เกม ในการวางแผนรบทุกครั้งต่อสู้ทุกครั้งอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่มั่นใจเกือบเต็มร้อยแล้ว
อืม
ถ้าทำตามแผนได้
ครับ
หรือศัตรูอ่ะ คู่ต่อสู้เข้าแผนพอดี
เข้ามาตามแผนนี้
ถ้าเข้าแผนไม่ได้คุณก็ไม่ได้เท่านั้นเอง
ใช่ ครับผม โอเคครับผมก็อันเนี้ยแอดทีมมาลองให้ดูแล้วนะครับผมว่ามันแรงจริงหนักจริงนะครับก็อย่างที่เห็นว่าอาจจะแบบว่าคุณมองจากในรูป slow หรือว่าอะไรเงี้ยคุณอาจจะมองว่าเอ๊ะมันโดนแค่นี้เบาๆเองทำไมถึงลุกไม่ขึ้นแต่จริงๆมันมึนแล้วมันหนักมากนะครับ
ใช่ หนักมากหนักมากใช่
คืออย่างที่บอกครับแค่โดนหมัดต่อยยังขนาดนั้นเลยแล้วนี่
ใช่ไม่ต้องพูดถึง
ไม่มีนวมด้วย
ไม่มีนวมเข้าไปโป้เนี่ยมันแรงจริงๆนะครับแรงมากนะครับ
ใช่ครับ โอเคครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งเลยนะครับผมที่แบบว่าอยากมาตอบคำถามให้กับแฟนๆโซเชียลที่บอกว่าเฮ้ยโจล้มมวยหรือเปล่าหรือว่าทางรายการเขา set up มาไหมไม่นะครับผมโดนจริงหนักจริงครับคือแค่ลูกแรกที่โดนตรงนี้เนี่ย
ก็ถือว่าหนักแล้ว
ก็หนักแล้วนะครับมึนแล้ว
คือถ้าออกช้าอีกหน่อยหรือเข้าลึกอีกหน่อยอะมีสิทธิ์ไปลูกแรกแล้วเพราะจุดมันเข้าขมับจุดตายบางมาก
ใช่ครับผม ใช่จังหวะที่ปิดแล้วก็โอ้โหสับศอกพอดี
แล้วมันพลิกได้สวยมากนะ
จะเห็นว่าคือบอลตั้งใจ
ตอนเราเรียกว่าหมอแทงเหงือกแหละใช่
ใช้ศอกนะ ลูกปลาหมอแทงเหงือกใช่ไหมครับ
โป๊ะโป๊ะ แทงเหงือกไงแต่แทงมาขึ้นที่ระยะสูงขึ้นมานี่ไงก็ตบนี่ก็เข้าใช่ไหมนี่มันอยู่ต่ำพอดีมันก็คล้ายๆกันแหละนะ
อ่า อ๋อ อันนี้มันต่ำมันพุ่ง ใช่ครับ
มันขึ้นนี่
โอเคบล็อกแล้วก็ฟันศอกได้พอดีโอเคครับผม
ทางเดียวกัน ใช่ใช่ แต่ถ้าเป็นตำรากลมวยเมื่อกี้เราทัดมาลาใช้จริงแต่ชื่อเต็มกลมวยเรียกพุ่งหอก
พุ่งหอก
มันกลับพุ่ง
ลูกไม้พุ่งหอก
พุ่ง
โอเค
ใส่ชื่อในตำรามวยเรา
พุ่งหอกใช่ไหมครับ
มันหอกพุ่งเข้าไป
นี่ก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับผมที่เอาไว้
เป็นสีสันเนาะ
สีสันเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็สอบถามมาว่า ช่วยทำให้หน่อยนะครับผมช่วยมาสอบถามครูให้หน่อยโอเคแอดมินก็มาสอบถามมาเจ็บตัวตามที่บอกแล้วนะครับผมต้องการแล้วนะครับโอเคครับผมขอบคุณครูมากเลยนะครับครับ
จ้าดีครับ แต่นี้พอเรามันต่อยปั๊บฝั่งนี้ว่าปั๊บฝั่งนี้ปั๊บมันเข้ามันเต็มเหลี่ยมไงเห็นไหม มันเหลี่ยมที่มันไหวว่าโป๊ะโป๊ะเนี่ยเต็มเหลี่ยมไหมล่ะ
ใช่ ครับ
แต่บอลน่ะมือตกอย่างนั้นหรอกนะ
อืม
ถ้าเดโจใช้หมัดเนี้ยล่วง
ครับ
โป๊ะเข้านี่เลย
แต่ว่ามันต่อยพอดีพอดีใช่ครับใช่เป็น
พอดีเขาต่อยพอดีเข้าแล้วถูกหลักเพราะว่าหมัดเนี้ยมันพอดีจังหวะแก้ว่าโป๊ะเนี่ยโป๊ะเนี่ยมันจะชนเลยแรงเนี่ยแรงตรงนี้มันใช่แรงไม่ใช่แค่นี้เฉยนะ
แกน ใช่ครับ เหลี่ยมโป๊ะ ครับ อ่า
โป๊ะเห็นไหมก็ตกแรงมากเรามือลอกดิ
ใช่
เนี่ยปั๊บเนี่ยโป๊ะเนี่ย มันแรงนะ
<laughs> ใช่
คือตัวเขาเนี่ยไม่ใช่แค่นี้พอต่อยปั๊บโป๊ะแล้วแค่เนี่ยไม่โดน
ไม่ใช่ไม่โดน
แล้วโจเขาพุ่งมาหาเราอาจจะโดนแต่นี่มันแรงบวก
พุ่งมาเลย ใช่ ใช่ครับ
โป๊ะโป๊ะเนี่ยไหลซุปบอลมาอยู่นี่เลยนะเต็มเหลี่ยมเลยนะเต็มกึ๊บเนี่ยแรงมาก
อืม
เข้าทางพอดีเป๊ะเลย
มัดเข่าศอกวิ่งเข้าตอกศัตรู หากยังยืนอยู่กูจะล้มมันลง Muaychaiya ถ้าครูยังอยู่ยืนยง สักวันคงได้ใช้กูปัทภีคือตำนานลูกหลานเล่าขานนายปล่อง จำนง